มาเอาพระลง
อืม
แม่นกนั่งฝั่งนี้นะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้ว
ให้กับป้าแตน ไม่จิโกกับมืดอยู่นี่
เดี๋ยวเขาก็ย้าย
จะได้คุยกับแม่นกดีเออจะได้คุยกับแม่นก
ใช่ทั้งหมดก็
หกแสนกว่าครับ
โอ้ยสาธุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ที่เมื่อวาน เมื่อวานนี้หกหกแสนแต่ตั้งแต่เริ่มทำเอ่อห้องน้ำทำหอกอง
ตั้งแต่เก้าแสนกว่า
แล้วก็ทำไอ้องค์เจ้าฟ้ารวมหมดก็เก้าแสน
อุ้ย
เก้าแสน
สาธุโมทนาบุญ
เก้าแสน เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเออเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเนาะไม่เล็กเก้าอ่ะไม่นกไว้เนาะ
คือโยเสือ
เลขเก้า
เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามเก้าก็จุดเก้าสาม
อันนี้ อันนี้ไปวัดไปโรงพยาบาลมาใช่ไหมครับ
ไปแล้วก็สามีมาส่งแล้วสามีแกก็
เป็นยังไงบ้างคะ
ใจโตแล้วก็ปอดฉีกแล้วก็รั่ว
ก็
อ้อไม่เห็นขาเลย
หายใจไม่ได้
อ้าว ห้อยขาสิ
ห้อยขา ห้อยขา ห้อยขาก่อน
ห้อยห้อย
นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะสเรียวแต่รวงคุณตม
ก็แต่คนเยอะมากเลยนะครับ เยอะทุกวันเลยทำไม
ว่าจะมาทันลอยกระทงเมื่อคืนนี่น่ะแต่พัดจะผือ
คนเยอะจริง
มันจะ แค่มาเห็นหน้าทางเข้า
ๆไปดูหอยมีไหม
เพราะว่าเมื่อคืน
อย่าง
ถวายกฐินเสร็จ ว่าจะมาร่วมงานที่พิษโลกนั่นแหละ
แต่เป็นทะเลอะไรหรอ
ต้องสั่งค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเอามีขายมีทั้งสีแดง สีชมพู สีขาว
ที่เข้าไปดูแล้วค่ะ
อ่ะ
สวยดี
เราใช้เสร็จเล็กต้มยำของใครคะอ่า
ที่
อ่าหมูแดง
เราเราสั่งไปทีหลัง
เราที่หลังเข้าคิว
อืมอ่าแล้วมินน้อยอ่ะ เออ
อ่าลืมถามเขาเลย
มาแล้วของมินน้อย
ของมีน้อยอะไรของมีน้อย
บะหมี่เหลือง
อ๋อสูตรเด็กเหรอ
ไม่ เออ ไม่ใส่พริก
สูตรเด็กไม่ใส่อะไรเลย
เดี๋ยวแม่เขาก็กินอยู่ที่เหลือ
เออ อ่ะ
สำคัญสำคัญห้ามหลุดกล่องนะ
นี่เนี่ยสวยเลย
เอาปะ
เลี้ยวไปสะพาน
เอาได้แล้วเหรอ
เอามาเมื่อคืนนี้เที่ยวเอ้ย
อืม ว้าว มีลูกชิ้นด้วย ไม่เอาต้องเอาสองอันมันถึงจะคีบได้
โทษโทษนะครับ
โอ
แล้วสั่งเอส้สี่ขวดได้แค่สาม
หมูสะเต๊ะ
เอามาอีกขวดหนึ่งลูก
โต๊ะสามสอง
ว้าว
ว้า
แต่นางไม่ชอบ
ชามนี้ แล้วจะเหลือน้ำขลุกขลิกก็เอาแห้งมาใส่
อ๋อเทคนิค
อ๋อ
อร่อยมาก
มีวิสูตรวิธีการกิน
ได้ค่ะ
อืมค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือให้แซ่บ
คือแห้งเขาก็แห้งเกิน
อันนี้เสือสองชามไหม
ป้านกก็
เนื้อหมูสะเต๊ะ
สั่ง
อืม
กินให้หมดเถอะ
ตามไม่นกไม่รู้ว่าต้องสั่งแบบไหน
สั่งตามแม่นก ค่ะ
ใช่
เขาไม่ต้องปรุงอะค่ะ
ป้าชามเดียวก็น่าจะอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องปรุงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลุงอย่าพึ่งนะ
อ๋อ
อืม น้ำส้ม น่าอร่อยมาก
ทีนี้เราจะงดอาหารตลอดเส้นทาง เพราะเราจะกินที่ที่ที่สุดท้าย
นี่
ไม่นกสอง
แล้วเราจะงดงดทีนี้
สองค่ะ
เสือสอง
เราจะไม่แวะไม่ไม่
หน้าตาน่าทานจริงๆนะดูอื้อหือ
ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่เขาต้มไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วเขาไม่ขายเขาต้มน้ำซุปอะ
ธรรมดาไหม
อ๋อน้ำซุปเหรอ
ป้าแอนกินจนหมดเลย
ไปที่นี่ออกประเด็นแล้ว
คืนมาคืนมาคืน
แกเลิกกินเจแล้ว
อืม
คลิปที่โก
ว่า
ดีใจด้วยพี่แอนเลิกกินเจแล้ว
ดีใจด้วยที่พี่แอนเลิกกินเจ
โอ้ เสียใจ
จะมาเมื่อคืนงามเลยป่ะ
โอ้ยมีลูก
เอาเมื่อคืนนี่ได้มาอยู่ป่ะ
มาส่งที่หน้างานเอ่อซอยวัดมะขามเตี้ยนะคะ
กินอะไรบ้างกันด้วยครับ
โอ้ เก่งจังเลย ตักเองด้วย
ตรงตรงแปดหลังอะ
เก่งมาก
กินผักด้วยนะลูกจะได้โต
อ้าว กินเยอะๆจะได้โตเหมือนอาพลอยลูก
ไม่ลูกชิ้นอร่อยกว่า
ค่ะ
จ้า
ปาดมาตั้งไกลแล้วมึงกินก๋วยเตี๋ยวที่เล็กดีกว่า
ไม่ตะเกียบแค่อันเดียว ประชุมมาแล้วอะนะคะ
ใช้ตะเกียบอันเดียวร้ายไหมน่ะ เนี่ยใช้ตะเกียบอันเดียวน่ะ
หมดแล้วมาที่บ้านเลยหิวจัด
<laughs>
อ่าเบอร์ช่างนุกศูนย์แปดหนึ่ง
ทำไม อ๋อ
มีใช่ไหม
อืม เติมพลัง เติมพลัง เติมพลัง
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยใครบ้างเขาให้เขาให้ตะเกียบสองไม่สอง
อืม
นะตะเกียบอันเดียว
เออใช้อย่างนี้นี่เอง
เมื่อคืนนี่มาผมมาถ่าย
โอ้ เพิ่งรู้ว่าต้องใช้ตะเกียบแบบนี้นี่เองเนี่ย
ผมมาถ่ายเมื่อคืน
เออ เนี่ย เดี๋ยวป้าแอน อ้าวป้าแอนของป้าแอนหมดแล้วทำไงเนี่ยคีบไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
รอรอดูรอดู
นี่ป้านกจริง
งานปู่ต้องแบบ
ๆนะ
นี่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 
อย่างนี้เลยนะ
เวลาป้านกกินก๋วยเตี๋ยวอะป้านกจะเอาไอ้ที่ใหญ่ ๆ เนี่ยไว้เอาตะเกียบไว้
เอาต่อสู้
มันต้องอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เหมือนกันเหมือนกันเนี่ย
คีบง่ายเนาะ
ไอ้เนี่ย
นี่ผมจะเอาแหลมเขา
โอ้ถ้างานปู่มีผู้อย่างนี้นี่สุดยอดเลยอะยอดเลย
เมื่อคืนนี่
ของเราร้อย
หนูไอ้ไอ้ไอ้ทอดที่ไอ้
เมื่อคืนเมื่อคืน
อันนี้มันงบประมาณเท่าไหร่ล่ะเฉพาะพวกนี้มันกี่แสนแล้ว
เยอะ
ไม่มีว่ะ
พลุเมื่อคืนไงที่เขาจุดพลุอะ
ทำไม
อืม
ลุงก็เหนื่อยไงเมื่อคืนนี้เลยไม่ได้ไป
โอ้ยถ้าถ้าออกมาค่อยก็ไม่นค่อยนอนถ้าไม่ออกมา
ค่อยๆขยับขยายไปปีละนิดปีละหน่อย
มันไม่พูไม่มีพูดว่าระเบิดไปก่อน
ท่านหมู
อืม
ลุงบอกว่าเต้าหู้ทอดใส่หมูว่าจะ
น้ำมันหมูอ๋อก็น้ำมันหมูอ่ะผักเลยทำเลย
หมุนลูกหมุนก่อน
ผักผักมีวิตามิน
เกิดมามีงานลอย
ผักมีวิตามินจ้า
มีงานลอยกระทงพิษณุโลก
เราจะไม่กินเลยจะทิ้งตา
เผลอแป๊บเดียวหมดแล้วสองชาม
มาตลอดทางก็จะเซเว่นเซเว่นอย่างเดียว
อืม
ลูกหลานรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
ให้ไปโรงเรียนต้องแวะเซเว่นก่อนค่ะ
อืม
ไม่งั้นไม่ไปถึงโรงเรียน
ใช่แม่ ใช่
เด็กรุ่นใหม่เป็นเช่นนั้นเลย
โอ้เสือหิวฮะ เสือหิว
<laughs>
โอ้ขีบเป็นเด้อน่ะโอ้
อืมไม่หิว
คลิปนี้จะใส่ว่าเสือหิว
ไม่หิว ไม่หิว
หิวโซ
แม่นกกับเสือคนละสองทางไม่น่าเชื่อเลยแม่นกอ่ะ
ดูแม่แกทำน่ารักแล้วเหมือนเด็กน้อยเลย แอดแล้ว
แรกหนูว่าหนูฟังผิดหรือเปล่าแม่นกสั่งสองชาม
ต้องทำทุกครั้งเลยไอ้ชามน้ำชาม
อืม
เติมได้ป่ะยุโก
ป้าน่ะแกกินน้อย
หืม
ป้าน่ะแกกินน้อย ไม่ได้กินเยอะ
ตัวตัวน้อยอ่ะ
เออกินน้อย
อันนี้วะ
อะไรบะ
ๆแอดมินเอ้ย ไม่หมดเลยลูก
ฮัลโหล
เมื่อไหร่จะ
บ่เห็นมันเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมถึงหน้าไงกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวให้ขาไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขามาตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไห่
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวให้ขาก็ต้องพูดตามเขาดิ
อืม
มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือได้ไง
อืม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะต้อง
เกลี้ยงแล้วนะฮะชามแรก
อันเก่าเขาเอาแห้งมาใส่แล้วจะอร่อย
ต่อไปชามที่สอง
จะรสชาติจี๊ดจ๊าด
คือจะคือต้องซดให้หมดเนาะอืม เสือมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมครั้งแรกเนาะ
คนมาทุกปีคนเยอะอย่างนี้มันก็น่ามันก็น่าทำนะ
มาที่แล้วก็มาไม่ใช่เหรอ
เคยมา
อ๋อมามา อืม
คือถ้ามาตอนเที่ยงคนมันร้อย
มาตอน วัดสมอแคงครั้งแรก
อืม เราจะมาลุ้นชามที่สองนะว่าจะหมดไหมหมดเลย หมดหมด
ตัวนี้ยังไม่เก่งเลยนะ
อืม
ยุ่งมากเลย